นี่ครับทุกคนบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับที่บ้านผม นี่ฮะ ตอนนี้ เช้ามาก ประมาณหกโมง จริงๆตื่นมาตั้งแต่ตอนตีสี่แล้วทุกคน นี่นะครับผมหลานก็ตื่นแล้ว หลานก็ตื่นแล้ว ตื่นกันหมดละ อันนี้บ้านหลาน แต่หลังนี้ก็บ้านหลานนะครับทุกคนไม่มีใครอยู่ผมก็มาอยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยปรับปรุงแล้วก็ ตกแต่งมันขึ้นมาใหม่ มันบ้านหลาน โน่นพี่อ้วนผมจอดอยู่โน่นทุกคน เดี๋ยวดูนี่พี่อ้วนอยู่นี่ นี่พี่อ้วนอยู่นี่ อยู่ที่บ้านน้องทุกคน หลานตื่นแล้วเหลนๆตื่นแล้วเดี๋ยววันนี้วันเสาร์แต่ว่าเขาต้องไปโรงเรียนกัน เมื่อคืนฝนไม่ตกอะทุกคนเขาก็เลยได้กรีดยางกัน พาไปดูสวนยาง เขาได้กรีดยางกันเมื่อคืน นี่นะหน้ายังไม่แห้งดีเลย นี่ยังเป็นน้ำยางเลย นิ่มๆอยู่เลยเนี่ย ทุกคนนี่ นี่คือสวนยางทุกคน นี่คือสวนยางน้องผมอยู่ข้างหลัง นี่คือบ้านที่เราพำนักอาศัยอยู่หลังจากมาจากกรุงเทพนะครับยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะเดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงรีโนเวทไป นะเดี๋ยวหางบก่อน นะครับผมนี่คือถนน จริงๆบรรยากาศมันเยอะกว่านี้นะทุกคน อันนี้ต้นมันมันที่ผม มันล้มนะมันล้มแล้วก็เอาหัวไปกินแล้ว นะครับนี่คือต้นเงาะ นี่คือต้น มะม่วงหิมพานต์นะครับเดี๋ยวเขาออกลูกแล้วไม่นานตอนนี้มันไม่ใช่หน้าผลไม้นะทุกคนถ้าเป็นหน้าผลไม้มันจะออกลูก นี่คือบ้านที่เราอยู่นี่คือห้องนอนผมนะเดี๋ยวเราค่อยรีโนเวทใหม่ค่อยปรับปรุงมัน ค่อยปรับปรุงไปนะครับ นี่ตอนนี้ก็ ถามคิดถึงบ้านที่กรุงเทพไหมก็คิดถึงนะบ้านที่นนท์ก็คิดถึงนะแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะตรงนี้คือชีวิตจริงของเราที่เราจะต้องอยู่ อนาคตข้างหน้านะครับผม คิดว่าถ้ามีเงินหน่อยก็จะไปสร้างตรงโน้นทุกคน ตรงนั้นจะไปสร้างตรงนั้น นี่คือบริเวณบ้านนี่ก็เป็นสวนยางน้อง มีต้นไม้ใหญ่ทุกคน น้องเขาปลูกไว้ อันนี้ต้นกระท่อม ต้นกระท่อมนี่นี่นี่ ทุกคน พาทุกคนมาดู อันนี้ผมปลูกไอ้นี่ไว้ทุกคน ผมปลูก ผักชีฝรั่งไว้ทุกคน นี่ นี่ครับทุกคนผมปลูกผักชีฝรั่งไว้นี่กำลังงอกเลย อันนี้ก็เป็นข่าป่านะครับเป็นข่าหัวเล็กทุกคน ไม่มีใครเคยกินหรอกน้อยคนที่จะได้กินข่าป่านะข่าป่านี่มันจะมีรสเผ็ดเผ็ดมาก นะ นี่ครับคือบรรยากาศนี่คือต้นทุเรียน เยอะแยะทุกคนมีกอไผ่มีอะไรธรรมชาติ ครับอยู่กับธรรมชาติทิ้งความวุ่นวายในเมือง นะครับมาอยู่ต่างจังหวัดเสียบ้าง อันนั้นคือต้นละกำนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแพนเข้าไปให้ดู ไม่อยากเดินหนีคือต้นละกำนะทุกคนมีหนามเยอะๆนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านผมจริงๆมันอยู่ติดห้วยหนองคลองบึงนี่แหละทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่บ้านผม ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ครับผม นี่ครับโอเคครับสั้นๆนะครับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ